วิธีสังเกตคนที่ไม่ได้รักเราจริง ไม่แคร์แล้วก็ไม่ได้ชอบเรานะคะ ดังนั้นอย่าเผลอไปวิ่งตามเขาเด็ดขาด คนฉลาดจะมองออกและปฏิบัติแบบนี้ค่ะ ข้อแรกเลย คนลักษณะแบบนี้นะ เขาจะไม่เคยใส่ใจ ถึงแม้ว่าคุณจะเงียบหายไป เขาก็ไม่แคร์ เขาก็ไม่สน ซึ่งหลายคนที่จำได้ใช่ไหมที่โค้ชเชมบอกว่าการที่คุณจะ test ว่าใครชอบคุณจริงๆ หรือใครรักคุณจริงๆนะ เวลาที่เราคุยกันต่อเนื่อง แล้วคุณลองเงียบสักแป๊บหนึ่ง หยุดสักนิดนึง ถ้าคนที่เขามีใจแล้วชอบคุณจริงๆ เขาจะ DM หรือทักกลับมาหาคุณ แต่บังเอิญคนลักษณะแบบนี้ที่เขาไม่มีใจและไม่ชอบคุณ ถ้าเกิดคุณหายจากชีวิตเขาไป เขาก็หายเหมือนกัน เขาก็เงียบ เขาก็ไม่ติดต่อคุณเหมือนกัน นี่เราแสดงจุดยืนชัดเจนแล้วว่า เรากำลังทุ่มเทกับคนที่ไม่มีใจให้เราจริงๆ โอเคไหม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเฉลยให้กับคุณเลยว่าเขาไม่ได้แคร์และเขาไม่ได้รู้สึกแบบอินกับคุณขนาดนั้นเนาะ ข้อที่2คือคนที่ คุณน่ะเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นก่อนเสมอ แต่เขาไม่เคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการทักไปก่อน ทักคุย ทักหาสารทุกข์สุขดิบ ส่งข้อความหา การนัดเจอ การแบบเอ้ยมีไอเดียนำเสนอไปนู่นนี่นั่น เป็นคุณทั้งหมดเลยที่มีความกระตือรือร้น อยากเจอเขา อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา อยากไปเที่ยว อยากไปเดทกับเขา เป็นคุณเองทั้งหมดเลยค่ะ แต่เขาก็คือแบบเฉยๆ คุณรอแค่คำตอบว่าเขา say yes เท่านั้น แต่ตัวเขาเป็นแบบนี้มาตลอดเรื่อยๆ ไม่เคยเป็นฝ่ายที่ชวนคุณเลย เราเรียกว่าคุณมีความพยายามในเรื่องของความรักอยู่ฝ่ายเดียว คนลักษณะแบบนี้คิดให้ดี ถ้าสถานการณ์แบบไหนมันตอบโจทย์แล้วเขาอยากไป แล้วเขารู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับเขา เขาจะ say yes กับคุณ แต่ถ้าสถานการณ์ไหนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากไป เขาเบื่อแล้วเขาก็ไม่ได้อะไร เขาจะไม่ไปกับคุณ เพราะคุณเป็นคนเริ่มอยู่ฝ่ายเดียว อันนี้คุณสังเกตให้ดีนะว่า ถ้ามี2ข้อที่โค้ชเชมบอกนี้นะคะ กำลังคุย กำลังแชท หรือกำลังจะคบเนี่ย ดูก่อนว่ามันโอเคกับคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ไหม ถ้าไม่ใช่มันมีคนที่เหมาะกับคุณอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นต้องเลือกคนให้ถูกตั้งแต่แรกเนาะ ใครอยากจะเสริมมูนะ เน้นเสริมความโชคดีด้านความรักสิ่งที่โค้ชเชมถืออยู่นี้นะ เป็นหยกนะคะ หยกแท้ที่นำเข้าจากพม่า หินหยกนี้นะคะ ใช้เวลาในการก่อรูปร่างเป็นหยกนะคะ มากกว่า 400 ปีนะคะ ดังนั้นใครสนใจบูชาหยกที่เน้นเสริมมงคลการงานการเงินและความรัก ทำให้เราโชคดีมากๆเลย ซึ่งมีหลายคนบูชาไปบอกว่าโอ๊ยรู้แบบนี้บูชาตั้งนานแล้ว ติดต่อบูชาหยกได้ที่แอดชะเอมค่ะ